มาละ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสไตล์หมูนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามาทำการวางแบบนะครับ เสื้อ TK อ่าแบบงาน Sublimation นะครับ วางแบบให้ดูสมจริงนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ภาพมันดูลอยๆนะครับ เวลาเราส่งงานลูกค้า หรือว่าวางแบบไว้ขายในในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็จะได้ให้ดูสมจริงนะครับ ว่างานจริงมันออกมาเป็นยังไง คนที่ได้ไปหรือลูกค้าที่ได้ไปก็จะก็จะเข้าใจนะครับว่างานตัวนี้สีจะออกมาแบบไหนในเสื้อสีต่างๆนะครับ นี้ผมมาให้ดูสามสีนะครับ ก็เอ้ยสี่สีนะครับ stream เขามีเสียงมีอะไรไหมเนี่ย ขอเช็ค เดี๋ยวผมขอเช็ค ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อ เผื่อเสียงเผื่ออะไรขาดหายนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเค ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ในแบบที่สมมุติว่าเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมออกแบบเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ ก่อนที่จะไลฟ์จะได้ไม่เสียเวลาในการออกแบบนะครับ นี่ ไฟล์ที่ออกแบบนะครับ ถ้าไม่ดูพื้นขาวมันก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ผมก็จะกดวางลงเสื้อนะครับ สมมุติ ผมจะให้ดูข้อแตกต่างก่อนนะครับ อ่า ผมจะอธิบายก่อนนะครับ งานซับเนี่ย งานซับมันจะ มันจะไม่มีสีขาวนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่างานซับมันจะไม่มีสีขาว เพราะว่าเครื่องปริ้นงานซับมันปริ้นสีขาวไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ นี้ มันจะไม่มีหมึกขาว เครื่องมันจะไม่มีหมึกขาวนะครับ เครื่องมันจะทำเป็นสีขาวไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เหมือนพวกงานสกรีนบล็อก ไม่เหมือนพวกงาน DTF นะครับ งานซับมันก็คือมันจะสีมันจะซึมลงเข้ากับเนื้อผ้าที่ไปเกาะสีจะไปเกาะเส้นใยของผ้าเลยนะครับ เวลาทำสีผ้าคัตตอนหรือว่าผ้าสีเข้มๆมันจะ ไม่มีสีนะครับ มันจะไม่ออกนะครับ มันจะมองไม่เห็นนะ นี่ สมมุติว่าผมเอาผมสกรีนขนาด เอ สาม นะ ผมเอามาวางไว้แบบเสื้อไว้บนเสื้อแบบนี้ นะครับ มันจะดูไม่ไม่สมจริงนะครับ ภาพมันจะดูลอยๆเห็นไหมมันจะมีสีขาวอยู่ บางทีเรา เราทำแบบไว้ขายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ทำแบบส่งลูกค้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราทำไปแบบเนี้ย ลูกค้าบางคนเขาอาจจะเข้าใจ เขาอาจจะซีเรียสหรือเขาอาจจะเข้าใจว่าเอ้ย ทำไมทำจริงๆมันไม่มีสีขาว ทำไมในแบบมันมีสีขาวนะครับ วิธีแก้นะครับก็คือ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่มัลติ มัลติพายนะครับ ไปเลือกที่มัลติพายนี่ครับ สีมันจะสีขาวมันจะหายไปแล้วนะครับ นี่ สีมันจะสีขาวมันจะกลาย เป็นสีของเนื้อผ้านะครับ งานสกรีนสีขาวมันจะกลายเป็นสีของเนื้อผ้า ทีนี้สีอันนี้สีเขียว สีเขียวมะนาว มาดูสีฟ้ากันนะครับ วางบนเสื้อสีฟ้า ปึ๊บ อืม สีขาวก็จะกลายเป็นสีฟ้า เป็นสีเสื้อไปนะครับ แล้วมาดูสีส้มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สีก็จะดูแตกต่างกันไป ในแต่ละสีผ้านะครับ สังเกตได้สังเกตได้ว่ายิ่งยิ่งผ้าสีเข้มเท่าไหร่นะครับ ตัวงานมันยิ่ง ยิ่งมองไม่ไม่ค่อยสว่าง ยิ่งไม่ค่อย ไม่ไม่สว่างนะครับ มันจะเป็นมืดมืดสีมันจะจมลงเข้ากับเนื้อผ้านะ แต่ถ้าลงทำเสื้อสีขาวมันก็จะ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร โอเค นี่ เพราะว่ามันเป็นพื้นขาวอยู่แล้ว แบบนี้ แบบนี้ครับ นี่วิธีแก้ก็คือให้เลือกงานเป็นมัลตินะครับ เป็น เป็นมัลติพาย ให้เลือกให้เลือกตัวงานเราเป็นมัลติพาย เวลาวางไว้บนสีเสื้อนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ดูแตกต่างกันไหมแต่ละแต่ละสี โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ